มาที่จะปีแล้วแล้วก็ทุกครั้งที่หนูกลับไปหนูได้โชคกลับไปทุกครั้ง
เยี่ยม
เยี่ยม
เรามานี่เนาะเดี๋ยวก็ถูกลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่สามครั้ง
อย่าเชื่อพวกเรานะคะ ต้องมาเองเราพิสูจน์เอง
มาบ่อย
มาบ่อยค่ะ
มาจากไหน
สำโคก
ทำไมถึงมาบ่อย
กลับไปแล้วมันดีขึ้นค่ะทั้งเฮงทั้งปังทั้งค้าขายดีขึ้นด้วยค่ะ มาที่จะปีแล้วแล้วก็ทุกครั้งที่หนูกลับไปหนูได้ได้โชคกลับไปทุกครั้งหนูกลับมาทุกๆ ครั้งหนูก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้มาถวายหลวงปู่หรือว่าจะเป็นโรงทานหนูก็นำมาเลี้ยงค่ะ ก็เลยศรัทธาจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนชอบด้านสายนี้อยู่แล้ว ไปมาทุกที่แล้วเหมือนกัน แต่ว่ามาศรัทธาที่นี่มันขึ้นอยู่กับตัวเรา มันขึ้นอยู่กับความศรัทธาของเรา แต่ละคนก็ความเชื่อไม่เหมือนกัน บางคนมาแล้วอาจจะกลับไปยังไม่เจออย่างที่หนูเจอ แต่หนูกลับไปแล้วแล้วหนูเจอ หนูก็เลยกลับมา เราได้รับในสิ่งที่เราขอ มันขึ้นอยู่กับแรงศรัทธาของเราด้วยอะค่ะพี่
มาจากรังสิตค่ะ อันนี้น่าจะครั้งที่ครั้งที่สี่
ๆ เป็นไงบ้างมีความเปลี่ยนแปลงไหมยกมือคืออะไร
เยี่ยม
เยี่ยม
คือดีสุดๆค่ะ
อธิบายหน่อย
เรามานี่เนาะเดี๋ยวก็ถูกลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่สามครั้ง
มองเรื่องราวอย่างนี้ยังไง
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะบังคับกันไม่ได้เรื่องนี้ค่ะและอีกอย่างหนึงก็มันก็อยู่ที่กรรมกับบุญของใครของมันถูกไหมคะ
และเชื่อว่าอาบน้ำมนต์ไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
รางวัลใหญ่เลยเนาะรางวัลใหญ่เลยเนาะถ้าใครอยากจะมาก็มาได้นะเพื่อนๆหลวงพ่อดุสิตนะคะอย่าเชื่อพวกเรานะคะ ต้องมาเองแล้วพิสูจน์เองแล้วคุณจะสมหวังแน่นอนค่ะ